สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านที่ช่วยเป็นกำลังใจรับชมวิดีโอช่องหนุ่มน้อยหน้ามน Channel มาโดยตลอด วันนี้ ก็มี ที่มาของคำว่าอกุศล กรรมบถสิบประการ ดังนี้ ก จุด กายกรรมหรือการทำบาปทางกายสามประการ หนึ่ง ฆ่าสัตว์ สอง ลักทรัพย์ สาม ประพฤติผิดในกาม ข จุด วจีกรรมหรือ การทำบาปทางวาจาสี่ประการ หนึ่ง พูดเท็จ สอง พูดส่อเสียด สาม พูดคำหยาบ สี่ พูดเพ้อเจ้อ ค จุด มโนกรรมหรือการทำบาปทางใจสามประการ หนึ่ง จุด โลภอยากได้ของเขา สอง จุด พยาบาทปองร้าย สาม จุด มิจฉาทิฏฐิเห็นผิดจากคลองธรรม เมื่อเป็นมนุษย์ประพฤติ อกุศล กรรมบถสิบประการนี้ เมื่อเขาขาดใจตายไป จากโลก มนุษย์ หากว่าอสุรกรรม นั้นมีมากก็จะนำเขาไปสู่ นิรยภูมิคือ โลกนรก ไปเสวยทุกข์ โทษในนรกก่อนพอสิ้นกรรมพ้นจาก นรกแล้วเศษบาปยังมีอยู่ จึงจะไปเกิดเป็นเปรตหรืออสุรกายต่อภายหลัง กับพวกที่มีอสุรกรรม บางเบา ไม่ถึงขั้นต้องตกนรกเมื่อเขาขาดใจตายไปจากโลกมนุษย์ก็จะตรงไปเกิดในโลกเปรตหรืออสุรกายเลยทีเดียว นิมิตที่ จะบอกถึงคติแห่งเปตติ วิสยภูมิและอสุรกายภูมิที่ตนจักต้องไปเกิด เช่น บางทีเห็นเป็นหุบเขาหรือถ้ำอันมืดมิด เป็นสถานที่เงียบวิเวกวังเวงและ เปล่าเปลี่ยว บางทีก็เห็นแกลบหรือ ข้าวกลีบมากมายให้รู้สึกหิวโหย อาหารและกระหายน้ำเป็นกำลัง บางทีก็เห็นเป็นน้ำเลือดน้ำหนองเน่ารังเกียจ สะอิดสะเอียนเป็นยิ่งนัก และให้เห็นว่าตนได้ดื่มกินซึ่งน้ำเลือด น้ำหนองเน่าเหล่านั้นเป็นอาหาร บางทีก็ให้เห็นเป็นเปรตอสุรกาย มีสรีระร่างกายผอม น่าเกลียดน่ากลัว เนื้อตัวสกปรก รุงรัง สภาพเหล่านี้มาปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจนแจ่มใส ในมโนทวารทางใจ จิตยึดหน่วงไว้เป็นอารมณ์ เมื่อดับจิตตายลงไปในขณะนั้นแล้ว ก็จะไปเกิดในทุคติภูมิ คือเป็นเปรตหรืออสุรกายต้องเสวยทุกขเวทนาตามสมควรแก่กรรมชั่วที่ตนทำไว้ ขอขอบพระคุณครับที่ติดตามเป็นกำลังใจ ช่องหนุ่มน้อยหน้ามน Channel ขอให้มีความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดขอให้สำเร็จสมหวังในสิ่งที่ดีด้วยเถิด สาธุ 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 อนุโมทามิ